ครับ สวัสดีครับผม ก็ผมกับผมเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับทีมที่ คิดว่าจะต้องใช้ทีมนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าการแข่ง G สอง มันใกล้จะมานะครับ ตอนสิ้นเดือน ก็ยังไม่อยากเปลี่ยนทีมครับ กะว่าจะเล่นให้เข้ามือนะ ก็ได้ไปเล่นที่กัปตันการ์ดมานะครับ ผมก็ โหคนเยอะมากนะครับ ช่วงนี้เบเบดกำลังฮิตฮิตจัดเลยนะครับ ผมเดินเดินในหมู่บ้านเนี่ย เด็กๆในหมู่บ้านก็คุยกันเรื่องเบเบดแล้วนะครับ ก็แต่ก็อยากไงก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะ คอยดูนะ อยากให้สนับสนุนของแท้นะ ถ้าเด็กๆชอบ โอเค ก็กัปตันการ์ดนะ เจ็ดสิบกว่าคนอะเจ็ดสิบห้าก็คือเป็นงานแบบ งานใหญ่แล้วอะก็คือน้องๆ G สอง ได้เลยอะนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ทุกศุกร์นะ คือมันจะเดือดมากนะครับผมช่วงนี้เด็กก็ปิดเทอมด้วย ก็ผมไปจบที่แปดคนสุดท้ายนะครับผมก็เป็นการแพ้เท็ดดี้อีกแล้วนะครับผม คือทุกรอบที่มาเนี่ย ผมได้เล่นฝั่งนี้ตลอดเลยเนี่ย ผมได้เล่นฝั่งเนี้ย ผมได้อยู่ฝั่งนี้ตลอดเลยนะ แต่ว่าพอตอนที่ไปเจอเท็ดอะเป่ายิงฉุบแพ้ครับ คือผมเป็นคนที่เล่นฝั่งฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย แล้วไม่ได้ไม่ถนัดนะครับผมก็พยายามฝึกอยู่เหมือนกัน ก็แพ้ไปแบบ สู้ไม่ได้นะครับสี่ต่อศูนย์ก็ แต่ว่าทีมนี้จะต้องใช้ไปนะครับ เพราะว่า G สอง ต้อง ต้องลงแข่ง G สอง นะครับ ก็ยังไม่อยากเปลี่ยน combo นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามี ตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเป็นดากูนนะครับ ดากูน ห้าเจ็ดศูนย์ อี จริงๆก็ใช้มาตลอดนะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่ใช้มาตลอดไม่ค่อยเปลี่ยนก็วิสัทล็อต สามหกศูนย์ เฮกนะครับ อันที่ว่ายังไม่นิ่งตัวที่ยังไม่นิ่งและเปลี่ยนบ่อยๆ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ผมใช้ฟีนิกวิงบ้างไทแรโนบีดบ้างนะครับ หรือบางทีก็เล่น stamina สามเลย บางทีก็เล่นเป็น ซิลเวอร์วูฟไปด้วยนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะ น่าจะใช้ที่ฟีนิกครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่เล่นมานานสุดแล้วนะ แล้วก็แบบโอกาสชนะมันก็ เยอะสุดอะ ที่ผมเล่นนะนะ เพราะว่าถ้าเกิด stamina สามเนี่ย บางทีมันมันมันเป้านิ่งเกินไปนะครับผมมันอยู่ไม่ไหว อ่า ก็สามตัวนี้แหละ ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะได้ test อาทิตย์หน้า แล้วก็มีเวลา test ที่จะอยู่กับ combo นี้อีกสองอาทิตย์นะครับ ก่อนจะถึง G สอง ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่ไปแข่งกับตันการ์ดมากันดีกว่านะครับผมก็มันมากครับ คนเยอะมาก โอเคครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวลาไปเท่านี้ก่อนเลยนะครับผมไปแล้วครับผม
พี่น้องๆที่มาแข่งเยอะกันจริงๆนะ เบรกลั่นเดี๋ยวขอชมชูกับโกเลมครับ พร้อมแล้ว ready set และ three two one over finish ไปโอวาริดานิ่งๆนะผมได้ไปก่อนสองคะแนน ลูกต่อไปครับโชเบลโรบิทครับ ฟินิกวิ่งกับวิสาล็อกพร้อมแล้ว ready set และ three two one go shoot ลงหนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ค่อยๆไล่มาก่อนแลกกันทำกันไปมีก่อนหนึ่งทีขึ้นมาอีกหนึ่งที โอ้ยโอ้ยสปินฟินิครับจิบไปเลย เป็นสามต่อศูนย์คะแนน ลูกต่อไปครับลูกที่สามโชเบลโชบิด ถ้าพร้อมแล้ว
ดูดแรง
ready set three two one go shoot Extreme finish เกมเซตครับผม เป็นโอวาริด้านิ่งๆและก็รอบต่อไปยินดีด้วยครับ คู่ต่อไปครับผมสนามที่หนึ่งครับผมอุซ
ๆโดนหลอกเหรอ
ลูกแรกครับโชเบตนะโชเบตมาแล้วพร้อมกับดาโกนอยของเขานั่นเอง พร้อมแล้ว ready set และ three two one go shoot เดินลงมาแล้วฟาดไปกับไอ้ตีและกำลังมีตีเป็นร้อยเป็นครับจุดกันเลย เป็นดันมาผมเดินก่อนสองคะแนน ลูกต่อไปลูกที่สองฮะ โชเบตนะฟินิกวิงโชบิและสฟิงคลอ โอเวอร์อีกครับโอเวอร์ฟรีครับเกมเซตของคุณโซนมาในรอบต่อไปยินดีด้วยครับ
โอ้ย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 
คู่ถัดไปผมสนามที่หนึ่งครับผม ลุงพัฒน์ทำอาหารชุบแป้งทอดเจอกับโปรเจกต์ดีซาตานครับ ลุงพัฒน์ทำอาหารชุบแป้งทอด ลูกต่อไปลูกที่สองฮะโชเบตโชเบตเอาฟิลิปปินส์กับฟาแรงนะ พร้อมแล้ว ready set และ three two one go shoot ลงไปแล้วจังหวะนี้เข้าเรียกว่าเข้าลายเข้าไปโจมตีเข้าโดยตรงนะจังหวะนี้เข้ามาก่อนยังโหไว้ก่อนนะและเอ็กซ์ตีโจมพลาดและตีได้ถูกจุดตีได้อีกหนึ่งทีจังหวะนี้ฟินิกวิงพยายามเข้าไปตีเหมือนกันนะพยายามหาจุดที่โอเคที่สุดเท่าที่จะทำได้อะพยายามไล่ตีตีตีไว้ก่อนนะ เป็นสามต่อศูนย์คะแนนนะ ลูกที่สามครับโชเบตโชบิดวิสาล็อกกับอิมแพคเรส พร้อมแล้ว ready set และ three two one go shoot ลงสนามไปที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ลากขึ้นมาก่อนอย่างช้าเดียวเราอิมแพคเรสพยายามหาโอกาสไล่ขึ้นมาอีกแต้มแล้วเรายังกลับมาตั้งหลักได้ยังไม่หมดแรงแต่ยังไงให้มีโอกาสลุ้นอยู่ว่าจะมีลี ต่อไปครับผมลูกที่สองโชเบตโชบิดซิลเวอร์พูลของกับดัมบาซ่า พร้อมแล้ว สวัสดีครับผมเจอกับคุณโปรเจกต์ดีซาตานะผมที่สนามหนึ่งได้เลยฮะ พร้อมแล้ว ready set และ three two one go shoot ลงไปแล้วจังหวะนี้ลากขึ้นมาเคาะไปก่อนหนึ่งทียังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังลากต่อโป๊ะปัง หายังจะไม่ตายแล้วจังหวะนี้อุ้ย ทำไม่ดีครับเป็นเลนนักบิดครับ ready set three two one go shoot ลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะมั่วซั่วไปหมดนะแต่ว่าลากมาเอ็กซ์ดันแล้วเคาะเอ็กซ์ดันแล้วไป โอเวอร์ไปเลยนะปิดโถรักลูกับวิสาลัน Ready set และ three two one go shoot ขี่หัวกันไปเล็กน้อยแล้วค่อยๆไล่ตอบกันไปทีเล็กทีละน้อยก็เคาะได้อย่างรุนแรงนะเรียกว่าเป็นสไปร์แท็กเลยก็ว่าได้แต่ว่าตอนนี้ ไล่กันไปก่อนตัวของโคบอลครับคุณมีอาการโอนเอียงนะตอนนี้จะได้อุ่นแรงหรือไม่หรือจะกลับมาตั้งหลักได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้จะวนไปเลยยังมีลุ้นนะผมตอนนี้พยายามและดูเหมือนว่าจะกลับมาตั้งหลักได้แล้วฮะ ลูกนี้ค่อนข้างอันตรายและน่ากลัวจริงๆนะมันพยายามอยู่แดงทิศทุกทิศทางก็ได้ทำได้แต่ว่าจะลงหรือไม่จะลงหรือไม่ลูกนี้เป็นสับฟินิช